ในวงการเกมที่เต็มไปด้วยโปรเจกต์ฟอร์มยักษ์และใช้งบในการสร้างมากมายมหาศาล หลายปีที่ผ่านมานี้เราก็จะเห็นได้เลยว่าเกมจากค่ายดังๆในดวงใจ ช่วงหลังมานี้กลับดูไร้เสน่ห์และขาดความสดใหม่ จนชาวเกมเมอร์เริ่มหมดความอดทนกันเยอะ หลายคนก็โทษว่าปัญหาทั้งหมดมันอยู่ที่ทีมพัฒนา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเกมอย่าง Clair Obscur Expedition 33 นั้น กลับพิสูจน์ให้พวกเราได้เห็นกันแล้วว่า เมื่อทีมงานจากบริษัทยักษ์ใหญ่หลายคนตัดสินใจออกมาตั้งสตูดิโอใหม่เพื่อสร้างเกมในแบบที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆ ซึ่งสุดท้ายเกมนี้เนี่ยมันก็ได้สั่นสะเทือนไปทั้งวงการเกมเลยทีเดียว เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่นกับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย Clair Obscur Expedition 33 เป็นเกมแนว RPG แบบ Turn-Based ที่พัฒนาโดยบริษัทอย่าง Sandfall Interactive สตูดิโอใหม่ที่ก่อตั้งขึ้นมาในฝรั่งเศส โดยเกมนี้ทำการเปิดตัวไปครั้งแรกในงาน Xbox Game Showcase เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2024 ซึ่งเป็นการเปิดเผยที่สร้างความสนใจเป็นอย่างมากในวงการเกม จากนั้นตัวเกมก็ถูกวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 24 เมษายน 2025 โดยเปิดให้เล่นผ่านบริการ Xbox Game Pass ตั้งแต่วันแรกที่วางจำหน่าย และภายในเวลาเพียงแค่ 2 วันเท่านั้น พวกเขาก็มียอดผู้เล่นบน Steam สูงสุดถึง 71,225 คนเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าสูงมากๆสำหรับเกมเปิดใหม่แบบนี้ และยอดดังกล่าวก็ยังไม่รวมผู้เล่นที่เล่นบนคอนโซล หรือผู้เล่นผ่าน Game Pass เลยด้วยซ้ำ ซึ่งน่าจะมีจำนวนไม่น้อยอีกด้วย ซึ่งตามข้อตกลงทั่วไปแล้ว Game Pass จะต้องจ่ายค่าตอบแทนแบบเหมาจ่ายบวกกับค่าชั่วโมงการเล่น ดังนั้นยิ่งคนเล่นนานเท่าไหร่ ทีมพัฒนาก็ยิ่งได้รับผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้น และภายในเวลาเพียงแค่ 3 วัน หลังจากที่วางจำหน่าย Expedition 33 ก็มียอดขายทะลุกว่า 1 ล้านชุดเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับยอดผู้เล่นสูงสุดที่ 121,000 กว่าคน นอกจากนี้พวกเขาได้รับคำชื่นชมจากสื่อต่างๆ ชนิดที่ว่าอยู่ในระดับสูงกันแทบทั้งนั้น โดย Expedition 33 ยังกลายเป็นเกมที่คะแนนรีวิวเฉลี่ยสูงที่สุดในปี 2025 บน Metacritic ด้วยคะแนน 92 เต็ม 100 แซงหน้าเกมอินดี้อย่าง Blue Prince ที่เคยนำอยู่ในช่วงแรกมาก่อน และถ้าเราดูคะแนนในระดับทศนิยมแล้ว Expedition 33 ก็ยังขยับขึ้นไปอันดับหนึ่งอย่างสมศักดิ์ศรี แต่ความสำเร็จของเกมนี้ก็ยังไม่หยุดอยู่แค่คำชื่นชมจากสื่อหลักต่างๆ แต่ล่าสุด Expedition 33 ยังทำลายสถิติใหม่ในหมวดคะแนนโหวตจากผู้เล่นด้วย ตามรายงานจากสำนักข่าว Forbes ตอนนี้คะแนนเฉลี่ยของผู้เล่น Expedition 33 บนเว็บไซต์ Metacritic นั้นพุ่งขึ้นไปแตะ 9.7 เต็ม 10 จากการโหวตของผู้เล่นกว่า 3,248 คน จนได้รับการจัดอันดับเป็น Universal Acclaim หรือเสียงชื่นชมอย่างเป็นเอกฉันท์กลายเป็นเกมที่รับคะแนนเฉลี่ยจากผู้เล่นสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Metacritic เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งถือได้ว่าเป็นความสำเร็จที่น่าประทับใจมากๆสำหรับเกมที่เปิดตัวจากสตูดิโออิสระขนาดเล็กแบบนี้ และถือเป็นการยืนยันอย่างเงียบๆแต่หนักแน่นอีกด้วยว่าคุณภาพของเกมเกมหนึ่งไม่ได้อยู่ที่ขนาดของทีมพัฒนา หรือขนาดของงบประมาณ แต่มันอยู่ที่วิธีคิด และเสรีภาพในการสร้างสรรค์ต่างหากล่ะ และเรื่องที่มันน่าทึ่งยิ่งไปกว่านั้นเลยก็คือเกมนี้ถูกสร้างขึ้นโดยทีมพัฒนาที่มีเพียงแค่ 30 คนเท่านั้น ซึ่งพวกเขาส่วนใหญ่เคยทำงานอยู่ใน Ubisoft มาก่อน ใช่แล้วล่ะครับ Ubisoft บริษัทเกมที่หลายคนมองว่าพวกเขานั้นได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลว ด้านความคิดสร้างสรรค์ไปแล้วนั่นเอง แต่ใครจะไปคิดกันล่ะว่าทีมเล็กๆ กลุ่มนี้จะเป็นฝ่ายที่พิสูจน์ให้พวกเราได้เห็นแล้วว่า แท้จริงแล้วนักพัฒนาเกมเนี่ยล้วนมีทุกอย่างครบครันอยู่แล้ว พวกเขามีทั้งความสามารถ มีทั้ง passion และความคิดสร้างสรรค์อยู่กับตัวมากมาย เพียงแต่พวกเขาเคยถูกระบบการบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพกดทับไม่แสดงศักยภาพเหล่านั้นออกมา พอได้อิสระคืนมา พวกเขาก็สามารถเปล่งประกายออกมาได้จริงๆ ตัวอย่างชัดๆ ก็คือผู้กำกับของ Expedition 33 เคยทำงานใน Ghost Recon Breakpoint ซึ่งเป็นเกมที่โดนวิจารณ์อย่างหนัก แต่วันนี้เขากลับแสดงให้เห็นว่าความล้มเหลวในอดีตไม่ใช่เพราะว่าขาดฝีมือ แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่มีอิสระที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องต่างหากล่ะ นี่ยังไม่นับตลอดการพัฒนาเกือบ 5 ปีตั้งแต่ช่วงโควิด ทีม Sandfall ก็คอยดึงเพื่อนร่วมงานเก่าที่รู้จักกัน มารวมตัวกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป พวกเขาใช้ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัด อย่างมีประสิทธิภาพ กำหนด scope ของเกมให้เหมาะสม ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ขยายตัวเกินควบคุม การจัดการโครงการที่แม่นยำแบบนี้จึงเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่ทำให้ Expedition 33 สามารถเกิดขึ้นได้จริง และประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามอย่างที่เราได้เห็นกัน ดังนั้นจึงเป็นที่ชัดเจนว่าปัญหาของเกมฟอร์มยักษ์ในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องของการขาดแคลนคนเก่งๆ หรือคนที่รักในงานของตัวเอง แต่มันคือการบริหารที่ล้มเหลวต่างหาก นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นคนหนึ่งบน Steam เคยออกมากล่าวในรีวิวของ Expedition 33 ไว้ได้อย่างน่าสนใจว่าเมื่อนักพัฒนาชาวฝรั่งเศสออกมาจาก Ubisoft เพื่อทำเกมของตัวเอง พวกเขาพิสูจน์แล้วว่าปัญหาที่แท้จริงของสตูดิโอใหญ่ไม่ใช่ขาดคนเก่ง หรือคนที่มีใจรักในการทำเกม แต่เป็นเพราะพวกเขามีผู้นำห่วยๆที่คอยขัดขวางอยู่ต่างหาก ยังไม่พอบน Reddit ก็มีผู้เล่นอีกคนออกมาเล่าประสบการณ์ตรงหลังจากได้ลองเล่น Expedition 33 เช่นกัน โดยเจ้าตัวบอกว่าตอนแรกก็ลังเลแหละ เพราะกระแสชื่นชมส่วนใหญ่ดูเลื่อนลอยและไม่เจาะจงนัก แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจซื้อมาเล่น และพบว่า Expedition 33 เป็นเกมที่คุ้มค่าทุกนาทีที่เขาได้เล่นจริงๆ ตั้งแต่ต้นเกมเนื้อเรื่องสามารถดึงเขาเข้าไปได้แต่ชั่วโมงแรก จนถึงขนาดที่ว่าต่อให้ไม่ชอบ gameplay ก็ยังอยากเล่นต่อเพื่อดูเรื่องราวนอกจากนี้ระบบการต่อสู้แบบ Turn Based ที่ผสมปฏิกิริยาเรียลไทม์เช่นการปัดป้องและหลบหลีกก็ทำออกมาได้อย่างลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ การวางแผนรับมือ boss fight และพัฒนาทีมด้วยการปรับแต่ง skill และ signature ต่างๆ ก็ยิ่งทำให้ตัวเกมมีเสน่ห์ลึกขึ้นเรื่อยๆ เจ้าของโพสต์ถึงกับต้องเล่าว่าตั้งใจจะเล่นแค่ 5 นาทีก่อนนอนเท่านั้น แต่พอรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็ผ่านมาเป็นชั่วโมงแล้ว โดยไม่รู้สึกเบื่อเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งนี่เป็นบทเรียนสำคัญที่วงการเกมควรได้รับ ความเชื่อเก่าๆที่ว่าการเพิ่มคน การเพิ่มเงินเข้าไปเยอะๆ จะทำให้เกมนั้นดีขึ้น ซึ่งนั่นเป็นความเชื่อที่ผิดไปไกลเลย การใส่คนเข้าไปมากขึ้นนั้น มันก็ทำได้แค่ยกระดับโปรเจกต์เกมนี้ให้มันใหญ่ขึ้น มีฟีเจอร์มากขึ้นก็เท่านั้น แต่มันไม่ได้เป็นการการันตีเลยว่าคุณภาพของเกมนั้นจะดีขึ้นตามไปด้วยหรือเปล่า ถ้าหากพวกเขายังขาดไอเดียที่แข็งแรง และขาดอิสระในการสร้างสรรค์ ทุกอย่างมันก็จะเปล่าประโยชน์ และตัวอย่างของ Expedition 33 Blue Prince หรือแม้กระทั่ง Split Fiction ของ EA ที่เปิดตัวพร้อมกับแนวคิด Friend Pass ที่ให้เล่นฟรีกับเพื่อน ความสำเร็จของ Expedition 33 จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการปล่อยให้คนที่มีความสามารถจริงๆ ได้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่พวกเขาเชื่อมั่น และรู้สึกรักมันนั่นเอง และถ้าหากเราลองมองออกไปให้กว้างมากกว่านี้อีก เราก็จะเห็นได้ว่าโลกของวงการเกมกำลังเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โมเดลเกมระดับ Double A ที่ใช้งบกลางๆ ประมาณ 20-50 ล้านดอลลาร์ แต่พวกเขากลับมีจิตวิญญาณและความกล้ามากมาย จนกลายเป็นเกมที่น่าจับตามองที่สุด เพราะมันมีความเสี่ยงที่สมเหตุสมผล และยังเชื่อมโยงกับความต้องการที่แท้จริงของผู้เล่น ได้มากกว่าเกมระดับ Triple A หรือเกมระดับ Quadruple A ที่มีเงินทุนสูงแต่ไร้จิตวิญญาณ สุดท้ายข้อคิดที่สำคัญอีกอย่างก็คือ ผู้พัฒนาเกมส่วนใหญ่ไม่ได้อยากถูกเกลียดเลยสักนิด พวกเขาอยากได้คำชื่นชม อยากได้รางวัล อยากเอาถ้วยรางวัลโชว์เต็มล็อบบี้ของบริษัท และ Metacritic Score สูงๆ ก็ยังมีอิทธิพลกับพวกเขาอย่างมาก เพราะมันทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาประสบความสำเร็จจริงๆ ดังนั้นความสำเร็จของ Expedition 33 ไม่ได้เป็นแค่ชัยชนะของเกมอินดี้เล็กๆเท่านั้น แต่มันยังเป็นสัญญาณเรียกสติให้ทั้งวงการกลับมามองเห็นว่าเกมที่ดีจริงๆ ต้องสร้างจากไอเดียและความกล้า ไม่ใช่เงินถุงเงินถัง และการวิ่งตามเทรนด์ตลาดที่ว่างเปล่านั่นเอง และเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ